อื่น เพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นแม่นยำและอยู่ในพื้นที่ใครพื้นที่มัน เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจะได้ชุ่มฉ่ำกันทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่เป็นความหมายความต้องการที่ใช้ดิจิทัลวอลเล็ต เขาจะเอา 120,000 ล้าน 122,000 ล้านที่ตั้งงบมา บวกกับงบกลางอีก 20,000 กว่าล้าน เป็น 145,000 ล้านโดยประมาณ เอาไปใช้กับกลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคน 13 ล้าน 5 แสนคน แล้วก็ใช้กับคนพิการ ซึ่งไม่ใช่เป็นอยู่ในกลุ่มเปราะบางอีก 1 ล้าน ก็รวมแล้วก็ 14 ล้าน 5 แสนคนแจกให้ไปคนละหมื่น ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นเลยแสนกว่าล้าน ทันทีเดือนกันยายน พอเดือนตุลางบใหม่ออก คนที่ลงทะเบียนไว้เกือบ 30 ล้านคน ก็จะถูกคัดว่า 1 คุณสมบัติครบไหม 2 ซ้ำกับผู้ที่กลุ่มเปราะบางหรือเปล่า คนพิการหรือเปล่า เหลือเท่าไหร่ เขาก็จะเอางบที่ได้ที่เบิกได้ จ่ายต่อให้กับกลุ่ม เนื่องจากว่า มีคนค้าน คนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ค้านไปก่อน บางคนก็ ค้านจนลืมไปว่า ตัวเองคือส่วนหนึ่งของต้มยำกุ้ง จริงๆแล้วเนี่ย ดิจิทัลวอลเล็ต มี เป็นการยิงนก3ตัว ด้วยกระสุนนัดเดียว อันแรกคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ เราจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ ประเทศเราโตช้ามานาน GDP น้อยกว่าคนอื่นทั้งหมดโดยเฉลี่ย เพราะหนึ่ง มันไม่มีเงินในระบบเพียงพอ แบงก์ชาติก็มีหน้าที่ไม่อยากให้แบงก์พาณิชย์เดือดร้อน เพราะว่าถ้าเงินเยอะเดี๋ยวแบงก์พาณิชย์ขาดทุน ก็ดูดออก แบงก์พาณิชย์ก็ สบายดี ซื้อบอนด์แบงก์ชาติไป จะได้ไม่ต้องปล่อยกู้ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่แน่นอนนี้ปล่อยกู้เดี๋ยวเป็นหนี้เสียทำไง แต่จริงๆแล้วมันควรจะทิ้งเงินไว้ให้กับระบบพาณิชย์สักส่วนหนึ่ง เพื่อให้เขาใช้ความพยายาม ในการไปช่วยเหลือ SME ไปช่วยเหลือนักธุรกิจ แต่ตรงนี้ ก็ ความพอดีต้องหาความพอดี ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ดูด แต่ว่าต้องมีความพอดีว่าให้แบงก์พาณิชย์ได้ทำงานได้ใช้ความพยายามในการช่วยเศรษฐกิจบ้าง นะครับเพราะฉะนั้น พอมองเห็นว่าเงินมันไม่พอ รัฐบาลก็จึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ทีนี้กระตุ้นเนี่ยทำไมถึงใช้ดิจิทัลวอลเล็ตทำไมไม่เป็นเงินสด แต่วันนี้ต้องเป็นยังไงเดี๋ยวขอเล่านิดหนึ่งว่า ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย จริงๆแล้ว ข้างหลังบ้านเนี่ย คือระบบบล็อกเชน ซึ่งมี smart contract หรือมีการควบคุมการใช้เงินได้ เช่นว่าให้ใช้ในเขตนี้ อำเภอนี้ให้ซื้อของประเภทนี้ไม่ให้ซื้ออย่างอื่น เพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นแม่นยำและอยู่ในพื้นที่ใครพื้นที่มัน เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจะได้ชุ่มฉ่ำกันทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่เป็นความหมายความต้องการที่ใช้ดิจิทัลวอลเล็ต อันที่สองก็คือว่า อยากให้คนไทย ถึงรากหญ้าเลย ได้เรียนรู้เทคโนโลยี ซึ่งมันไม่ยาก วันนี้ชาวนาไม่เคยไม่เรียนหนังสือเลยนะใช้ Facebook ก็เป็น ใช้ไลน์ก็ได้ มันก็เหมือนกันอีกหน่อยเรียนรู้เดี๋ยวก็ดิจิทัลวอลเล็ตก็เข้าใจ และอันที่สาม พอเขาเรียนรู้แล้วเนี่ยดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย เรียนรู้แล้วมันจะต้องใช้ต่อไป อันที่สามก็คือในข้างหน้า เราจะได้ทั้ง ดิจิทัล ID เราจะได้ทั้ง super app เพื่อให้คนเข้าไป one sign on เนี่ย ใช้กับ ทุกบริการของภาครัฐได้หมด แล้วก็ อีกหน่อย รัฐก็อาจจะออกบอนด์ ขายประชาชนรายย่อย ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งเขาสามารถเอาบอนด์ไปใช้เป็นเงินเหมือนเงินสดได้ ถ้าไม่ใช้ก็มีดอกเบี้ย เพราะได้ดอกเบี้ยจากบอนด์ ถ้าใช้ก็ใช้ไปหักไป นี่คือสิ่งที่เราหวังว่า ดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นประโยชน์กับประเทศ
คนคิด
มากกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ
มาเป็นเชน
แต่วันนี้เมื่อมาเป็นถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย
คน
มีการค้านมีความไม่เข้าใจ
เข้าใจไม่ได้เพราะอะไรไม่ได้ชัดว่าบล็อกเชน
แล้วก็ตั้งงบกลางปี
มันใช้ของ
ออกมาของปี
คริปโต
67ซึ่งต้องใช้ภายในกันยา
แต่นี้คือถ้าทักษิณพูดก็คือระบบคริปโต
67 ทางคณะกรรมการเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า
มัน ใช้เป็นเริ่มต้นว่าไล่จาก token wallet
เขาจะเอา
แล้วก็ค่อยไล่เป็นคริปโต
120,000 ล้าน 122,000 ล้านที่ตั้งงบมา บวกกับงบกลางอีก 20,000 กว่าล้าน เป็น 145,000 ล้านโดยประมาณ เอาไปใช้กับกลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคน 13 ล้าน5แสนคน แล้วก็ใช้กับคนพิการ ซึ่งไม่ใช่เป็นอยู่ในกลุ่มเปราะบางอีก1ล้าน ก็รวมแล้วก็ 14 ล้าน5แสนคนแจกให้ไปคนละหมื่น ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นเลยแสนกว่าล้าน ทันทีเดือนกันยายน พอเดือนตุลางบใหม่ออก คนที่ลงทะเบียนไว้ เกือบ 30 ล้านคน ก็จะถูกคัดว่า 1 คุณสมบัติครบไหม 2 ซ้ำกับผู้ที่กลุ่มเปราะบางหรือเปล่า คนพิการหรือเปล่า เหลือเท่าไหร่ เขาก็จะเอางบที่ได้ที่เบิกได้ จ่ายต่อให้กับกลุ่ม ที่คนลงทะเบียนแล้ว นะครับแต่จ่ายครั้งนี้ถ้าระบบเสร็จก็จะเป็นระบบดิจิทัลวอลเล็ตเพราะต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แม่นยำการใช้เป็นเงินสดมันไม่แม่นยำแต่กระตุ้นว่าได้ไหมได้แต่ไม่แม่นยำบางคนก็ เอาไปใช้หนี้เราก็ไม่รู้ บางคน เอาไป จ่ายในสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้เกิด multiply หรือการขยายตัวทางเศรษฐกิจเราก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร อันไหนถ้าทันระบบทันก็ ทำด้วย ดิจิทัลวอลเล็ต นะครับอันนี้ที่สิ่งที่ กำลังจะทำกันนะครับก็ อันที่สาม ที่ต้องทำก็คือ การปรับโครงสร้าง